I solemnly swear that I am up to no good.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BN Slytherin อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้า Harry Potter Collection จากร้าน Niko and กันค่ะ ขอออกตัวก่อนนะว่าไม่ได้ซื้อมาทั้งหมด เพราะสู้ราคาไม่ไหวจริงๆค่ะ แล้วก็มีบางอย่างนะที่เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ อันนี้เราไปที่ช็อปที่สาขาสยามสแควร์มา 2 ครั้งนะคะ คือช่วงคริสต์มาสเมื่อท้ายปี แล้วก็กลางเดือนมกราคม เมื่อช่วงคริสต์มาสเนี่ยเรายอมรับนะว่าเราไปช้ากว่าคนอื่นมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าของบางอย่างเนี่ยก็ยังมีหมดไปบ้าง เช่นพวกปฏิทินเอยกระเป๋าเอยอะไรเอยแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังเหลืออยู่ ก็ของที่มีอยู่ก็จะเป็นพวกกระปุกออมสินลายKing Cross แล้วก็ Hogwarts Express อันนี้น่ารักมากๆ แต่ว่าไม่มีตังค์
No thanks. I'm all set.
ก็หลังจากที่เราได้ไปเดินดูรอบ2นะตอนช่วงกลางเดือนของก็เริ่มหมดไปเยอะแล้วนะ พวกกระเป๋ารองเท้าเบาะนั่ง แล้วก็รูปภาพก็ยังมีอยู่ แล้วก็จะมีพวกแก้วเซรามิก จานเซรามิก นอกจากนั้นก็จะมีพวกร่มนะ จะมีร่มทั้งคันเล็กคันใหญ่ คันเล็กก็จะเป็นแบบร่มพับได้นะ แต่ว่าที่ตกใจก็คือทำไมร่มพับได้มันราคาแพงกว่าร่มคันใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจไตรพิศาจนะ จะเหลือแค่อันเดียวตอนที่เราไปเจอ แต่ตอนนี้ก็ถึงช่วงของการรีวิวของที่ซื้อมาจริงๆกัน มาเริ่มที่ตัวจานเซรามิกกันเลยนะ ราคาก็จะอยู่ที่ 860 บาท ส่วนอันนี้จะเป็นแก้วเซรามิกเข้าคู่กันเป็นลายของ Marauders Map หรือว่าแผนที่ตัวกวนนะ แก้วนี้น่าจะราคาประมาณ 970 บาท และถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะ ทั้งตัวแก้วแล้วก็ตัวจานจะมีกิมมิคเล็กๆ ก็คือเป็นรอยเท้านูนขึ้นมาบนขอบตัวผิวของเซรามิก เราชอบลูกเล่นตรงนี้มากๆ เพราะว่ามันดูทำให้มันมีอะไรเหมือนไม่ใช่แก้วกับจานธรรมดาทั่วไป พอเอาทั้งสองอย่างมาวางรวมกันแล้วเนี่ยมันดูน่ารักน่าใช้ดูเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์สุดๆ ชิ้นนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ของกระจุกกระจิกนะ มีทั้งหมด 5 แบบก็คือ ตั๋วรถไฟไปฮอกวอตส์ ช็อกโกแลตฟร็อก ป้ายรถไฟชานชาลา 9 เศษ 3 ส่วน 4 แมวครุกแชง และเฮดวิก ตอนแรกเราเข้าใจว่าจะได้ทั้งหมดเลย แต่ความจริงก็คือเราจะได้แค่แบบเดียวและเป็นแบบสุ่มนะ และสิ่งที่เราได้ก็คือ เฮดวิกนั่นเอง เพื่อนๆมันน่ารักกระปุกกระปิกมาก ตัวผ้านะจะเป็นผ้านุ่มๆกำมะหยี่ ข้างหลังจะเป็นซิปสามารถถอดออกมาแล้วก็ใส่ของเข้าไปข้างในได้นะ ส่วนตัวนี้เราจะเก็บไว้ใส่พวกชิ้นส่วนอะไหล่เลโก้ ถึงของชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนไปไวมากๆจริงๆ เพราะว่าซื้อมานิดเดียว ชิ้นนี้จะเป็นแม่เหล็กติดตู้เย็นรูป Chocolate Frog หรือว่ากบช็อกโกแลตนั่นเอง เราชอบที่เขาทำ detail ออกมาได้น่ารักสมจริงเหมือนกับในภาพยนตร์เลย ข้างๆสังเกตนะว่าจะมีข้อความเขียนว่า Free Wizard and Witches Card Inside ก็คือแถมการ์ดพ่อมดแม่มดในกล่องนะคะ ตัวนี้ก็ข้างบนจะเป็นรูปกบช็อกโกแลตนูนขึ้นมา ชิ้นนี้ซื้อมาให้เพื่อนนะคะ ก็เลยยังไม่ขอแกะนะ ที่ช็อปนะยังมีสินค้าอีกหลายอย่างเลยที่เราไม่ได้ซื้อมาก็อาจจะไม่ได้ถ่ายลงในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกไปซื้อที่ช็อปก็สามารถสั่งได้ทางแอปส้มนะ พิกัดจะอยู่ใต้คลิปเลย สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Mischief managed.